สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปคำทำนายนะคะ ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในเดือนตุลาคมหรือชาวราศี ตุลย์นะคะ คำทำนายในปี 2566 สำหรับชาวตุลหรือราศี ตุลย์คนที่เกิดเดือนตุลาคมในปี 2566 ไพ่ใบแรกได้ไพ่8ไม้เท้านะคะ ใบที่2ได้ไพ่7เหรียญ ใบที่3ได้ไพ่1เหรียญ ใบที่4ได้ไพ่5ไม้ ใบที่5ได้ไพ่2ไม้ ใบที่6ได้ไพ่ Judgment ใบที่7ได้ไพ่คิงดาบ ใบที่8เด็กถ้วย ใบที่9 6ดาบ ใบที่10ควีนดาบ ใบที่11ได้ไพ่ The Fool แล้วก็ใบที่12ได้ไพ่ควีนไม้นะคะ ยิ้มรอยยิ้มที่ร่าเริงสดใสนะคะไพ่ใบนี้ไพ่ใบสรุป สำหรับคำทำนายชาวราศี ตุลย์หรือท่านที่เกิดในเดือนตุลาคมในปี 2566 ปีหน้านะคะ ชีวิตคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางนะคะ เดินทางไกล นะคะ เดินทางไกลและการโยกย้ายนะคะ โยกย้ายที่อยู่ โยกย้ายที่ทำงาน ความสัมพันธ์อะไรที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพื่อนหรือในเรื่องของความรักก็แล้วแต่นะคะ อันไหนที่สร้างความอึดอัดใจให้คุณ สร้างความทุกข์ใจให้กับคุณ ถึงเวลาที่คุณจะปลดปล่อยออกไป นะคะ ถึงเวลาที่คุณจะปลดปล่อยออกไปละค่ะ ก็คือพร้อมที่จะตัดออกได้นะโดยที่ไม่ลังเลเลยนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของรักทางไกล ปีหน้าก็จะมีเกณฑ์มีแนวโน้มที่จะได้เดินทางมาเจอกัน นะคะ มีแนวโน้มมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางมาเจอกัน มาพูดคุยมาตกลงกันนะคะ มาสร้างสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของการเงิน การเงินปีหน้านะคะ ชาวตุลบางท่านจะรู้สึกว่า ทำงานหนักหนักแต่รายได้มันไม่เยอะเลยอะนะคะทำงานหนักรายได้มันน้อยอะค่ะ ก็เลยทำให้ชาวตุลบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการคิดที่จะลงทุน นะคะ มีเกณฑ์การคิดที่จะลงทุนทำธุรกิจเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เนาะซึ่งคุณถ้าถามว่าปีหน้าถ้าคุณจะคิดจะทำจะลงทุนทำอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการหารายได้เสริมมาถามว่าทำได้ไหมทำได้นะคะทำได้บางท่านอาจจะคิดกำลังอยากจะเปิดร้านนะคะ เปิดร้านเล็กๆนะคะ ร้านอาหารร้านขนม ร้านเครื่องดื่มพวกนี้ปีหน้ามีแนวโน้มที่บางท่านจะได้เปิดธุรกิจถึงจะได้เปิดกิจการตามที่บอกไปนะคะแต่นะคะถามว่ารายได้ปีหน้าถ้าเปิดขึ้นมาแล้วนะคะในเรื่องธุรกิจเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยโอ้ขายดีแบบเทน้ำเทท่าไหมก็ยังจะไม่ใช่ยังลักษณะอย่างนั้นนะคือขายได้เนี่ยขายได้นะคะคือขายได้เรื่อยๆเป็นรายได้ที่เข้ามาเรื่อยๆแต่มันอาจจะไม่ได้มากมายอะไรเพราะให้มองว่ามันถือว่าเป็นรายได้เสริมให้กับเราไปก็แล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นปีหน้าสำหรับชาวตุลหรือคนที่เกิดในเดือนตุลาคม นะคะถ้าจะวางมือจากงานประจำเพื่อไปทำธุรกิจอย่างเดียวอันนี้ยังไม่แนะนำนะคะแต่แนะนำว่าให้ทำสองทางไปก่อน นะคะให้ทำสองทางไปก่อนเพราะว่าถ้าทำธุรกิจอย่างเดียวอาจจะยังไม่เรียกว่ารายได้ที่ได้มามันอาจจะยังไม่สามารถที่จะมาเลี้ยงตัวเรา ให้รอดได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องทำสองอย่างควบคู่กันไป หรือถ้าเปิดทำธุรกิจคุณก็อาจจะไม่ได้ขายสินค้าแค่อย่างเดียวไม่ได้ขายของแค่อย่างเดียวอาจจะขายอะไรที่มันหลากหลายด้วยนะคะอย่างเปิดร้านน้ำคุณก็อาจจะไม่ได้ขายน้ำอย่างเดียวอาจจะมีขนมมีเบเกอรี่มีอะไร เสริมมีอะไรเพิ่มมีอะไรแซมเข้าไปด้วยเนาะค่ะแล้วก็นะคะอันนี้คือมีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้าย มีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายด้วยในปีหน้านะคะบางท่านอาจจะมีการย้ายไปทำงานที่ไกลขึ้นนะคะย้ายบ้านย้ายที่อยู่ตรงนี้ด้วยก็มันจะมีแนวโน้มตรงนี้ด้วยนะคะชาวตุลปีหน้าชีวิตจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจนมากนะคะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจนแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เขาเรียกว่าสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคุณได้มากขึ้นและปีหน้าชาวตุลจะรู้สึกว่าตัวเองมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีความคิดความอ่านที่ค่อนข้างจะสุขุมรอบคอบมากขึ้นนะคะเพราะนั้นชะตาชีวิตของชาวตุลในปี 2566 ปีหน้า ถือว่าดีนะคะถือว่าดีทีเดียวเลยแหละค่ะโดยเฉพาะนะคะการนำพาตัวเองออกมาจากความทุกข์ต่างๆที่เคยเจอนะคะคุณจะพาตัวเองออกมาได้สำเร็จค่ะโดยที่แบบว่าไม่ลังเลเลยแหละเนาะอะไรที่ไม่ชัดเจนมันก็คือจะชัดเจนมากขึ้นสิ่งที่คุณรอคอยนะคะโอกาสก็มาถึงคุณแล้วแน่นอนนะคะ ปีหน้าชีวิตคุณจะมีการเติบโตขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดในเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของการสร้างรายได้ค่ะเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตสำหรับชาวตุลในปีหน้าก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ อันนี้จะมีแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะในเรื่องของการขัดแย้งนะคะการขัดแย้งบางคนก็อาจจะเข้ามานะคะแล้วก็คือสร้างปัญหาให้คุณไม่สบายใจ เนาะค่ะบางท่านก็อาจจะไม่ได้ขัดแย้งกับคนอื่นหรอกแต่จะขัดแย้งภายในใจภายในความรู้สึกตัวเองนี่แหละแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะหลุดพ้นจากพันธนาการทางด้านความคิดความรู้สึกที่มันไม่ได้สร้างความสบายใจให้กับคุณนะคะคุณก็จะสามารถปลดปล่อยตัวเองออกมาจากตรงนี้ได้นะคะอันนี้ก็เป็นคำทำนายสำหรับชาวตุลนะคะหรือคนที่เกิดในเดือนตุลาคม ในปี 2566 ค่ะโชคดีปีใหม่นะคะ